สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง Angela Sonny Chanel อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาลองตัวของ cushion ตัวใหม่นะคะของ Muzigae Mansion นะคะ ก็จะเป็นตัวที่เป็น cushion ที่กำลังโด่งดังที่ฮิตในตอนนี้เลยเนาะก็จะเป็นตัวที่คล้ายๆข้าวต้มมัดนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้ดูตรงนี้นะ ซึ่งเราจะมาลองกันนะคะว่าเนื้อเป็นยังไงแล้วก็สีเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูตัว packaging แล้วก็ตัวของเนื้อกันเลยดีกว่าค่ะนี่นะคะเราก็จะได้ตัวของ Muzigae Mansion ที่เป็น cushion นะคะ มาจากของ Kiss Beauty เนาะก็จะอยู่ที่บริเวณชั้น 2 ของห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูpackaging กันนะคะว่ามีลักษณะเป็นแบบไหนเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวของ packaging นะคะ ก็จะมีลักษณะที่เป็นสีดำนะคะ ดูมีความมินิมอลมินิใจแล้วก็จะดูมีความแบบ จะบอกว่าไงดีอะมีความแบบว่าสวย แล้วก็มีความแบบมี identity เป็นของตัวเองเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแบบนูนๆนะคะ สีที่เราซื้อมาก็จะเป็นสีตัวนี้เนาะ CN23 นะคะ ก็จะสว่างกว่าผิวเรานิดนึงนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมี SPF ถึง 50 บวกนะคะ แล้วก็ PA 4บวกนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวของผลิตภัณฑ์ด้านในกับเนื้อผลิตภัณฑ์ด้านในกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว packaging ด้านในนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีลักษณะที่เป็นเหมือนฟองน้ำนิ่มๆเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นลักษณะของฟองน้ำนะคะ แล้วก็ ตัวของผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนข้าวต้มมัดโดนมัดไว้เลยเนาะก็เดี๋ยวดูข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของตัว cushion นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า cushion เนาะจะมีลักษณะที่ดูสวย แล้วก็มี identity เป็นของตัวเองนะคะ มีความแบบเปิดมาก็รู้เลยว่าเป็นของ Muzigae Mansion นะคะ ก็ข้างในนะคะเขาก็จะให้เป็นตัว cushion มา 1 อันนะคะ แล้วก็ตัว packaging ด้านในนะคะ ก็ยังมีตัว refill มาให้อีก 1 อันนะคะ ก็เท่ากับว่าเราซื้อ 1 กล่องนะคะ เราจะได้ทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันที่เป็นตัว cushion เนาะก็ตรงนี้นะคะจะสงวนราคาอยู่ที่ 1,200 บาทเนาะหรือ 1,300 บาทโดยประมาณนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาลดอยู่ 30%เหลือ 1,000 กับ40 บาทนะคะ ก็เราสามารถไปหาซื้อกันได้ที่ตัวของ Kiss Beauty นะคะของ Central World ชั้น 2 เนาะหรือว่าอาจจะเป็นของ Central ภูเก็ตนะคะ ก็สามารถไปหาดูกันได้ที่ชั้น 2 เหมือนกันนะคะ ก็ลองไปดูว่า Pop Up Store เขาอยู่ตรงไหนเนาะแล้วหรือสอบถามตัวโปรโมชั่นกับพี่ BA ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้มีลด 30%อยู่ก็รีบไปหาซื้อกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยากจะบอกว่า CN25 หมดแล้วเธอ ไปซื้อกันเร็วๆนะ ไม่งั้นของก็จะหมดนะคะ เมื่อวานไปซื้อมา N23 ผู้จีนผู้สาวจีนนะแม่พี่สาวจีนน่ะเหมาจ้าไป5กล่องหูยช่ำฉันว่าตอนนี้ของน่าจะใกล้หมดละรีบไปดูกันนะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะต้องรออีกนานเลยกว่าเขาจะเอาเข้ามาเนาะเพราะเขาเป็น Pop Up Store เฉยๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันเลยดีกว่าค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น packaging ด้านในนะคะ ข้างในเขาก็จะมีสลักเป็น Muzigae Mansion แล้วก็ตัวกระจกก็จะมีตรงนี้นูนๆที่เป็นคำว่า Muzigae Mansion เหมือนกันเนาะอ่ะทีนี้ตัวฟองน้ำนะคะ จะมีลักษณะที่เป็นสีดำเนาะแล้วก็พับจะมีลักษณะของความนุ่มนะคะ แล้วก็ ไม่ได้หนึบหรือว่าไม่ได้มีการติดผิวแต่อย่างใดเนาะมีความนุ่มๆนิ่มๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามีความแบบว่าขนละเอียดอยู่นะประมาณหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นแพคเกจจิ้งด้านในนะคะที่เรายังไม่ได้เปิดเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเนาะ1 2 3อู้สว่างอยู่นะคะก็จริงๆตอนไปลองที่เคาน์เตอร์ค่ะมันจะมีสี N23 21 กับ 25 ที่ลองบนหน้าเนาะแล้วรู้สึกว่าโอเคมีความเข้ากับผิวแต่ N25 จะมีความเหลืองกว่า N23 N23 มันจะมีความผ่องมากกว่าเนาะทีนี้เวลาลองอะค่ะแนะนำว่าให้ไปลองแล้วทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเพราะว่าตัวเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะพออยู่บนหน้าเนาะสำหรับคนอื่นไม่มั่นใจนะคะแต่สำหรับซันนี่ตอนลองอะตอนแรก N23 อะมีความสว่างกว่า N25 นิดนึงแต่พออยู่ไปสักพักหนึ่งประมาณ 4-5 นาทีอะค่ะตัวของ N23 อะเขา drop ลงประมาณ1เฉดได้เลยแล้วมันก็จะคล้ายๆว่าน่าจะพอดีกับผิวหน้ามากที่สุดนะคะตัว N25 เนี่ยดูแล้วไม่ค่อย drop แต่ว่าสีเขาจะมีความเหลืองนะคะเหลืองประมาณหนึ่งเนาะส่วน N21 นี่ขาวไปเลยแต่ถ้าใครชอบหน้าผ่อง N21 โอเคซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสภาพผิวหน้าของซันนี่นะคะก็จะมีความแห้งตรงบริเวณกรอบตรงนี้นิดนึงแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีความมันแต่เป็นคนที่มีเหงื่อเยอะมากๆเลยนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ wear test กันด้วยเนาะว่าเขาจะทนน้ำทนเหงื่อแล้วก็ควบคุมความมันได้หรือเปล่าเนาะก็จะเห็นได้ว่ามีร่องรอยอารยธรรมฉ่ำนะคะตรงนี้นิดนึงค่ะเขาบอกว่าตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยจะเป็นลักษณะของ sleek matte sleek matte ก็คือเป็นความ matte แต่ไม่ได้ matte มากเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตรงนี้กดลงไปนะคะจะมีความรู้สึกเป็นผ้าตะข่ายนุ่มๆเนาะ โอ้มีความเป็นน้ำประมาณหนึ่งเลยนะคะนี่นะคะก็จะเป็นตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เนาะ รู้สึกว่ามีความเป็นน้ำสูงมาก คนที่หน้าแห้งอาจจะชอบนะคะส่วนคนหน้ามันก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราทดสอบสีให้ดูก่อน นี่ เห็นไหมคะว่าหน้าของเราเวลาเรา เป็นสีเนาะหน้ากับคอเนี่ยจะอยู่ประมาณใกล้ๆกันเนาะก็มอง ทุกคนอาจจะมองไม่ชัดเดี๋ยวให้ดูที นี่นะคะทุกคนจะเห็นได้ว่าสีที่สวอชออกมาเนาะจะมีความขาวเหลืองนะคะก็คนที่มีความขาวระดับซันนี่เนี่ยก็ใช้ได้เนาะน่าจะมีความผ่องความปอบออกมาจะไม่เหลืองมากจนเกินไปแต่เหมือนที่บอกว่าอาจจะต้องทิ้งให้ดู drop ลงก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่ามันก็จะทำให้เรารู้ว่ามันเหมาะกับหน้าเราจริงๆหรือเปล่าเนาะอันนี้ที่ทดสอบมาแล้วคิดว่าสีเนี้ยเหมาะกับหน้าเรามากที่สุดนะคะลักษณะของตัวเนื้อ cushion จะมีลักษณะที่เป็นน้ำเนาะแล้วก็มีความเหลวนะคะประมาณหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ matte มากจนเกินไปจะเห็นได้ว่ามีความแบบเป็นน้ำแล้วก็มีความแบบเขาเรียกว่ายังเล่นแสงอยู่ประมาณหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาลงกันที่หน้าเลยดีกว่าค่ะก็วันนี้ที่ลงนะคะก็จะลงทั้งหมด2ข้างด้วยกันนะคะข้างนี้เนี่ยซันนี่จะลง ตัวของบำรุงกันแดดแล้วก็จะมีการลง primer เนาะอันนี้ก็จะเป็น everyday look ที่ซันนี่จะใช้ทุกวันนะคะโดยประมาณเพราะตอนนี้เราจะใช้พวก primer อยู่ แต่ถ้าวันไหนอยากได้ลุคสบายๆนะคะ ก็จะเป็นฝั่งนี้ที่ไม่มี primer นะคะ แล้วเรามาดูประสิทธิภาพการติดทนกันว่า 2 ฝั่งจะเหมือนกันไหมนะคะ แล้วก็การควบคุมความมันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะเริ่มกันเลยอ่ะเราแตะขึ้นมาประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆ tap ไปเนาะ ลักษณะของเนื้อค่ะ เวลามาอยู่บนหน้าเนี่ยจะมีความเย็นเนาะอ่ะเนี่ยจะเห็นได้ว่าหน้ามีความแบบขาวขึ้นเนาะ ประมาณหนึ่งก็หนึ่งเฉดเลยแหละ ไม่ประมาณหนึ่งนะคะ <laughs> อ่ะเนี่ยดูได้ ส่วนเรื่องการปกปิดซันนี่มองว่ามีความปกปิดอยู่ในระดับ medium นะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะบิวได้หรือเปล่าเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นการทดสอบการลงครึ่งหน้าก่อนเนาะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่มี primer นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ตัวของ cushion เนี่ยมีความเรียบเนียนเนาะอยู่ในกล้องเนี่ยมีความสวยเลยนะคะแล้วก็เห็นได้ว่า cushion นะคะเขาบอกว่าเป็น sleek matte ก็จะเห็นได้ว่ายังมีความเล่นแสงเล่นเงาอยู่เนาะอ่ะทีนี้ดูตรงตัวของสิวตรงนี้นะคะ เรามาดูกันว่าจะปกปิดได้ขนาดไหน อันนี้จะเป็น1 layer ที่ลงไปนะคะ ก็เห็นได้ว่าความแดงความบวมเนี่ยก็หายไปประมาณหนึ่งแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูอีก layer หนึ่งนะคะ อ่ะก็จะเห็นได้ว่ามีการปกปิดที่มากขึ้นนะคะ แต่ว่าเหมือนที่บอกว่าตัวรอยแดงอาจจะ ปิดได้ประมาณหนึ่งคิดว่าน่าจะต้องพึ่งคอนซีลเลอร์ค่ะ น่าจะดีกว่าเนาะอ่ะแต่จากที่เห็นใต้ตรงใต้ตาอะไรที่เราไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์มันก็มีเขาเรียกว่าความ bright มากขึ้นสว่างมากขึ้นแล้วก็ดีมากขึ้นเนาะก็ เดี๋ยวเรามาดูการลงทั้งหน้านะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะนี่นะคะก็จะเป็นตัวของ cushion ที่เราลงทั้งหน้าเนาะก็จะเห็นได้ว่าหน้าของเราเนี่ยมีความเขาเรียกว่าสว่างกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็มีการปกปิดขึ้นมา1ระดับนะคะ แล้วก็ มองว่าอาจจะอยู่ในช่วงของ medium ยังไม่ถึง full นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ปกปิดมากกว่านี้อาจจะต้องใช้ตัวของคอนซีลเลอร์นะคะ ซึ่งคอนซีลเลอร์เนี่ยก็เลือกให้พอดีกับสีผิวหรือสีของตัว cushion ที่เราเลือกมานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหน้าของเรานะคะ มีความเล่นแสงอยู่เนาะยังไม่มีความ matte หรือว่าความแห้งแต่อย่างใดนะคะ อาจจะเหมาะกับคนที่เป็นผิวผสม หรือว่าอาจจะเป็นคนผิวประมาณผิวมันเนาะเพราะเขาบอกว่าเป็น sleek matte เนาะแต่ผิวแห้งไม่มั่นใจเลยว่าจะทำให้ผิวแห้งขึ้นกว่าเดิมไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูระหว่างวันว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักประมาณ 4-5 นาทีนะคะ เพื่อมาดูว่าเขา drop ลงประมาณไหนเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีก 4-5 นาทีค่ะอ่ะระหว่างรอนะคะ เราลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของพัฟ cushion เนาะตรงนี้เนี่ยเขาจะสกรีนว่า Muzigae Mansion นะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่ตัวของผ้าคาดหรือริบบิ้นเนาะแต่มันเป็นตัวของเขาเรียกว่าออกแนวแบบยางๆหนังๆหน่อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นในการเวลาใช้งานเนาะก็มันก็จะช่วยทำให้นิ้วของเราเนี่ยที่เป็นนิ้วใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะสามารถใส่เข้าไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนที่บอกเนาะตัวของ muzigaemansion นะคะเขาจะให้ refill มาถ้าเกิดว่าเราใช้เสร็จตรงนี้ค่ะเราก็ดึงออกมาแล้วเราก็สามารถใส่ refill กลับเข้าไปใหม่ได้เหมือนกันเนาะอ่ะระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะ drop ลงประมาณไหนเนาะแต่ตอนนี้ก็ดูผิวก็มีความแบบเห็นไหมว่ามันกลืนไปกับหน้ากลืนไปกับผิวกลืนไปกับคอแล้วก็ ความรู้สึกตอนนี้นะคะรู้สึกสบายหน้าไม่รู้สึกว่าเหมือนมีรองพื้นหรือมีอะไรอยู่บนหน้าเนาะก็เวลาใช้นะคะอาจจะต้องแบบว่า warm นิดนึงแล้วก็ค่อยเอามาทาที่หน้าเนาะจากที่เห็นว่าตอนนี้ก็คือมันเริ่มกลืนไปกับหน้าแล้วเห็นไหมว่ามันมีการปรับให้กลืนไปกับผิวเนาะก็จากตอนแรกที่ขาวๆนะคะตอนนี้ก็จะเริ่มมีความแบบว่าเหมือนมีความเหลืองขึ้นนิดนึงแล้วก็มีความ drop ลงหน่อยนะคะเพื่อให้เหมาะกับสภาพผิวมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู finish การแต่งหน้ากันดีกว่านะคะว่า finish ของเรานะคะหลังจาก4นาทีไปแล้วเนี่ยหน้าเราจะเป็นสีประมาณไหนเนาะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพผิวหลังจาก 45 นาทีนะคะก็จะมีเริ่มการ ลงสีลงแป้งอะไรเรียบร้อยเนาะก็จะเห็นได้ว่าสีเนี่ยมีความสว่างอยู่แต่ว่ามันจะไม่สว่างเท่าตอนแรกที่เราลงไปเนาะแล้วก็เห็นได้ว่าบริเวณตรงคอบริเวณอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีแบบเขาเรียกว่าความสว่างขึ้นมานิดนึงอาจจะต้องลงคอเพิ่มนะคะเพื่อที่จะให้มีความแบบใกล้เคียงกับคอแต่ว่าเดี๋ยวซันนี่จะลงเป็น bronzer แทนนะคะการที่เราจะลงไปถึงคอเนาะเพราะว่าอากาศเมืองไทยตอนนี้ไม่เหมาะกับการทาอะไรเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดู finish กันว่า finish ตอนหลังแต่งเสร็จนะคะจะเป็นยังไงเนาะไปเดี๋ยวไปดูกันนี่นะคะก็จะเป็น finish look ในวันนี้นะคะซึ่งเรายังไม่ได้ทาปากเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นงานผิวของตัวนี้นะคะ muzigaemansion นะคะก็จะเห็นได้ว่ามีความ drop ลงนิดนึงเนาะแล้วก็การ bronzer ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทาลิปกันนะคะลิปที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นของ b a r e m Bridge นะคะที่จะเป็นสีตัวของ 03 นะคะ ตัว tint เนาะ นี่นะคะแล้วก็ ต่อไปนะคะเราจะ top ด้วยตัวนี้เลยลิปอิดนะคะลิปอิดก็จะเป็นคลิกคลิกลาวาลิปนะคะสีที่ใช้ก็จะเป็นสี Rose Pudding นะคะ ก็จะทา top นิดนึง เห็นไหมคะปากเราก็จะมีความเงาแล้วก็ได้รับการบำรุงจากลิปอิดด้วยเนาะก็จะเห็นได้ว่ามีความแบบสดใสนะคะวันนี้ลุคก็จะเป็นแบบออกสีชมพูเนาะพีชๆแล้วก็จะมีชมพูชมพูเบาๆนิดนึงนะคะก็ ตอนนี้สักเวลาน่าจะประมาณช่วง8โมงกว่ากำลังจะ9โมงแล้วนะคะประมาณ 8:45 เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยตลอดทั้งวันหน้านี้เราจะยังอยู่ดีกันอยู่ไหมเนาะก็อันนี้ข้างนี้ก็จะใช้เป็น primer เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ข้างนี้ก็ไม่ได้ใช้ primer เนาะเรามาดูกันว่าสองข้างแตกต่างกันไหมอันนี้ก็จะเป็นสภาพผิว ตอนนี้นะคะว่าเป็นแบบนี้เนาะก็ยังสวยยังเล่นแสงยังเงายัง โอเคอยู่นะคะก็เดี๋ยวไปเจอกันนะคะว่าในชีวิตประจำวันเนาะที่เราใช้การกินข้าวไปเที่ยวนั่งรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการไปทำกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาอัปเดตผิวหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณจะ 10 โมงแล้วประมาณ 9 โมงครึ่งนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหน้าเนี่ยมีความแบบ ยังเล่นแสงเล่นเงาอยู่เนาะ อันนี้เราอยู่ในห้องแอร์นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า finish ตอนนี้เราจับผิวไปมีความ matte มาก matte มากเลยนะคะ คิดว่าถ้าเป็นคนผิวแห้งถ้าลงตรงๆเลยน่าจะไม่รอดนะคะ อาจจะต้องบำรุงให้ดีเนาะ เพราะไม่งั้นเนี่ยหน้าอาจจะ crack แห้งได้ เพราะว่าขนาดซันนี่เป็นคนผิวมันนะคะ หรือเป็นคนเหงื่อออกเยอะเนาะ ก็ ยังมีความแบบแห้งเลยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะต้อง บำรุงให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้หน้าก็คือยังสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูว่าระหว่างวันที่เราออกไปข้างนอกเป็นไงบ้างเนาะ อันนี้เรามากินข้าวกันนะคะ ก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวมีเหลืองน้ำใสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพผิวตอน 11 โมงนะคะกำลังจะไปนั่งรถที่ เอกมัยเนาะ ก็เดี๋ยวรอรถ Grab มารับนะคะ แล้วเดี๋ยวถึงเอกมัยเดี๋ยวเราไปอัปเดตผิวกันอีกทีนะ ก็ยังสวยอยู่ อันนี้อัปเดตหน้าตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 11 โมงครึ่ง ก็ตรงจมูกเริ่มเป็นคราบ แล้วก็ตรงสิวหรือตรงแห้งๆก็เริ่มเป็นคราบนะคะ เดี๋ยวไปรอดูตอนถึงชลบุรีนะคะ อันนี้ก็ถึงชลบุรีแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตอนบ่ายโมงครึ่งเนาะ ก็ ยังดีอยู่แต่ว่าตรงจมูกกับตรงแห้งๆก็เริ่มเป็นคราบแล้วนะคะ รถมาส่งผิดที่ ตอนแรกจะลงเฉลิมไทยนี่รถมาส่งถึงบางแสนตอนแรกจะโดนวิ่งไปศรีราชาแล้วด้วยนี่โชคดีนะไอ้นี่เขาไว้ก่อนเตือนเขาไว้ก่อน ร้อยวันพันเหตุการณ์มากโอเคค่ะเดี๋ยวกลับไปบ้านเราเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนอันนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะตอนบ่าย 3 โมงเนาะก็สภาพหน้าก็ รอบนอกยังโอเคอยู่นะแต่ตรงจมูกน่าจะหลุดออกไปเยอะละ ด้วยเหงื่อด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วก็ ตรงบริเวณแถวนี้นะคะเริ่มเป็นคราบเนาะ ตรงนี้มีคราบนิดนึง ก็เดี๋ยวจะมีถ่ายงานด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมีถ่ายรีวิวลิปอีกเนาะที่เพิ่งได้มานะคะจากตู้เต่าบินเนาะแล้วก็ เดี๋ยวจะน่าจะ touch up นิดนึงแล้วก็หลังจากถ่ายงานเสร็จเดี๋ยวมาดูกันซิว่า สภาพผิวจะเป็นไงบ้างนะคะ ก็อันนี้จะมาสรุปรีวิวของ Muzigae Mansion นะคะที่เป็นตัว cushion เนาะก็จะเห็นได้ว่าตัวของ cushion นะคะถ้าเรา touch up ลงไปนะคะหน้าเราก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้อยู่นะคะแล้วก็มีความสวยงามยังเล่นแสงยังมีความเรียบเนียนอยู่นะคะแต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานนะคะในตัวของ cushion เนี่ยเราอาจจะต้องมีความระมัดระวังเรื่องของเหงื่อออกเยอะอาจจะต้องซับบ้างนะคะไม่งั้นหน้าก็จะเป็นคราบได้เนาะแต่จากที่เห็นนะคะในวิดีโอเนาะก็จะเห็นได้ว่าหน้าของเรามีการได้ ซับแล้วก็ touch up มาแล้วเนาะยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ถ่าย finish ตอนสุดท้ายให้ดูเนาะว่าหน้าเราเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เรานะคะอัดตอนที่เรา touch up หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซันนี่ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย
Checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. We're one and the same. You got me caught in the daze. I love it when you say.